สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำเบาะตัว Recaro Style นะครับ ST นะครับ ตัวนี้เป็น เบาะของลูกค้าสั่งเอาไว้นะครับ ก็ลูกค้าก็ติดตามดูใน Facebook ของเรา แล้วก็ดูใน YouTube ของเราก็เผอิญเตะตากับรุ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็ศึกษาหาข้อมูลดูสักพักหนึ่งก็เลยปรึกษาเราว่าอยากได้เบาะใหม่เนี่ยใส่ในรถMazda CX-3 นะครับ Mazda CX-3 เนี่ยเป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นเลยนะครับ แต่ว่าเบาะเนี่ยอาจจะ นั่งแล้วอาจจะไม่พอดีตัวอาจจะเล็กไป หรือว่าหนังนี่แข็งไปก็เลยเนี่ยมันจบที่ตัวนี้นะครับ เราแนะนำตัวนี้ให้เลยเป็น Recaro Style นะครับ แล้วก็ ด้านคนขับเนี่ยจัด option เต็มเลยนะครับ มี นี่ครับระบบไฟฟ้าสวิตช์ control ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ผมก็จะทำการทดสอบทดลอง การทำงานไปในตัวเลยนะครับ ตัวนี้ มียกสูงต่ำได้นะครับ อันนี้ยกขึ้นสูงแล้วนะครับจะสังเกตง่ายๆนะครับ ความสูงตรงช่องว่างตรงนี้นะครับ สูงขึ้นไปประมาณ 2 นิ้วนะครับ จาก standard นะครับ อันนี้ผมจะกดลงต่ำสุด แล้วก็เอน อันนี้ก็จะมีพัดลมเย็น อุ่นเบาะร้อนนะครับ ปั๊มลมด้านหลัง แล้วก็ที่พิเศษสุดก็คือหนังนะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนจากผ้าเดิมๆเนี่ยเป็นหนังนัปป้านะครับ ตามโจทย์ของลูกค้าก็คือต้องการหนังนัปป้าสีดำเป็นหนังที่ดีที่สุดนะครับ เป็นหนังแท้นะครับ นี่ครับลองกดดูก็ได้ครับ หนังแท้ในเวลาสัมผัสก็จะกดนุ่มไปตามนิ้วอย่างนี้นะครับ แล้วก็แท้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะด้านข้างด้านหลังเนี่ยครับเป็นแท้ทั้งหมด แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นแบบเจาะรูระบายความร้อนได้นะครับ แล้วก็ปรับปั๊มนะครับ ปั๊มเป็นความร้อนนะครับ เป็นตัวนูน Recaro เข้าไป แล้วก็เดินด้วยตะเข็บด้ายสีเทานะครับ ส่วนคนนั่งก็ไม่ได้เน้น option อะไรมาก แต่เรื่องเบาะรุ่นเดียวกันนะครับ ก็ใช้เป็นรุ่นปรับมือนะครับ เดี๋ยวว่าผมติดตั้งเข้าไปเนี่ย ก็จะ ในฝั่งคนขับเนี่ยก็จะเดินระบบไฟฟ้าใหม่หมดเลยนะครับ เพื่อที่จะทำการเอาไฟเนี่ยเข้ากับตัวเบาะนะครับ แล้วก็รถรุ่นนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็สามารถติดตั้งกับเบาะ Recaro ไฟฟ้าได้เหมือนกันนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ชุดรางครับ ตัวนี้ผมประกอบชุดรางเป็นชุด kit ราง Recaro นะครับ แล้วก็ชุด bed frame ตรงรุ่น CX-3 นะครับ ก็สามารถยกใส่ประกอบได้เลยนะครับ สามารถขันน็อตได้เลย แล้วก็มีเป็นขาราง รูปรับ3ระดับนะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยสวยงามนะครับ ก็มีรูปตามนี้เลยนะครับ ที่ผมถ่ายรูปไว้ให้ดูก็จะเป็นรูปตัวอย่างเอาไว้แล้วเดี๋ยวก็ลองดูรูปแล้วก็พิจารณาความสวยงามเอานะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเบาะที่ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ ไม่ได้เอามาขายนะครับ ตัวนี้ใครสนใจก็ต้องสั่งแบบนี้นะครับ ก็ใช้เวลาหน่อยนะครับ อันนี้ก็ คู่นี้กว่าจะเสร็จไปเสร็จก็ประมาณสัก2 เดือนนะครับเดือน2 เดือนก็เดี๋ยวลูกค้ามาจากต่างจังหวัดครับ เดี๋ยวเอารถมาติดตั้งให้เราดูนะครับ ตามรูปที่ผมลงให้ดูเนี่ยครับ ก็คือติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ยังไงสนใจก็ลองติดต่อที่เบอร์โทรด้านตอนท้ายได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรทิ้งเอาไว้ให้ครับยังไงก็ขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามกันครับ